น่าติดตามถามว่าคำสาปแช่งทำงานยังไง ถ้ามีคนจิตตกจากคำสาปแช่ง เราจะพูดให้สติและปลอบใจเขาอย่างไรคะ
คำสาปแช่งล่ะ โอ้มันคนจะสาปแช่งนี่ก็ต้องโกรธนะฮะ มันต้องมีอย่างมีผลประโยชน์มีความโกรธ มีความผิดหวังอะไรเนี่ยหลายๆอย่าง ต้องดูมันเรื่องราวอะไรอ่ะ เรื่องที่เขาสาปเราอ่ะ
ก็ไม่ได้แจ้งรายละเอียดอะค่ะ
เรื่องที่เขา ไม่ได้แจ้งรายละเอียด เวลาสวดมนต์นะ อยู่กับพุทธมนต์บ่อยๆแล้วก็ห้อยพระ เวลาเขา คิดเวลาเขา นึกเนี่ย มันก็จะมาที่เราใช่ไหม
คน
เวลาเขาพูดเนี่ย
คนคนที่เขาแช่งมาที่เรา
ใช่มันก็มาที่เรา
ค่ะ
แต่เรากำลังสวดมนต์อยู่เนี่ยมันมันก็ตีกลับไปที่เขา เขาจะมี มันเป็นสองเท่าอ่ะ สองเท่าของคลื่นคลื่นเขาที่นึกมาเนี่ย มันกลับไปเป็นสองเท่าไง
คือเขามาแล้วหนึ่งเท่า
อาจจะ
เรากลับไปหาเขาก็กลายเป็นสองเท่า
อาจจะ หงายท้องก็ได้เขาอ่ะ
แต่เราจะต้องสวดมนต์หรือว่าอยู่กับพุทธมนต์
ใช่ ใช่จิตเราไม่ได้รับไง แต่ถ้าเราจิตเรามีทุกข์อยู่เนี่ย มันเข้าได้ง่ายนะฮะคลื่นอ่ะ คลื่นของความไม่ดีอ่ะมันจะเข้า มันจะให้เรามีอาการ เจ็บหน้าอกมั่งปวดหัวมั่งอะไรประมาณเนี้ย
เออหลวงตาคะแล้วคนประเภทไหนที่สามารถสาปแช่งให้คนอีกคนเจ็บปวดได้คะ
คนประเภทไหนเหรอ คนประเภทไหน มันได้ทุกประเภทน่ะ ไอ้ปลายเหตุไอ้คนที่สาปแช่งเนี่ยกับไอ้คนต้นเหตุเนี่ย สำคัญอยู่ที่ต้นสำคัญอยู่ที่ปลายเหตุ คนต้นเหตุเนี่ยคนสาปแช่งนะแสดงว่าคนนะขาดศีลธรรมแล้วล่ะ ไม่ค่อยมีละ แต่คนที่โดนโดนสาปเนี่ย ถ้ามีพฤติกรรมไม่ดีก็เป็นไปตามที่เขา เขาเขาเขาสาปนั่นแหละ แต่ถ้าอย่างเราเนี่ย มันไม่เข้าฮะ มันเข้าไม่ได้ฮะเพราะเราสวดมนต์บ่อย
เพราะว่า
ๆถึงมันเข้าเวลาเราสวดมันก็ พุ่งออกไปประมาณเนี้ย มันที่มันอยู่ที่เหตุ เราทำให้ เขาสาปเพราะเพราะเหตุไร มันมีเหตุ ทุกอย่างมันมีเหตุมีผลนะฮะ
ถ้าสมมุติว่าเราทำให้เขาสาปแช่งมีเหตุที่เราเราทำให้เขาสาปแช่ง
เราต้องแก้ไขที่เรานะ ต้องหาพลังงานมา ป้องกันตัวเรา
เพราะ สมมติเราทำผิดพลาดไปแล้วเขาสาปแช่ง
ใช่แล้ว
เราก็ต้องหาพลังงานมา
ถูก ก็เหมือนคนเล่นของอ่ะคนเล่นของก็ เขาเล่นแล้วก็ต้องมี มีแก้ด้วย ปล่อยแล้วก็ต้องมีแก้ด้วยเขาจะเรียนสองสองอย่างไง
แล้วการที่เขาจิตตกก็หมายความว่าเขาอาจจะ
โดนกรรมก็ได้ไม่ใช่โดนสาปแช่งกรรมเขาอ่ะ จกเกิดจากความผิดหวังเกิดจากอะไรที่ไม่ ไม่ได้ดังใจอ่ะ ใช่ไหม
พอพอจิตตกเขาก็เลยไปคิดว่าโดนจากคำสาปแช่งใช่ไหมคะหลวงตา
ถูก ถูกต้องดูพฤติกรรมตัวเองก่อน แต่คนในยุคนี้เขาไม่ดูตัวเองเขาดูคนอื่น เขาโทษคนอื่นมันไม่โทษตัวเราตัวเองหรอก
หลวงตาก็จะบอกว่าไม่ว่าเรื่องอะไรที่มันเกิดขึ้นกับเราเราต้องพิจารณาตัวเราเองก่อนใช่ไหมคะ
เราต้องป้องกันตัว ป้องกันคลื่นพวกนี้ให้ได้ เพราะคลื่นยุคปัจจุบันนี่ มันแรงนะฮะ คลื่นผลประโยชน์เนี่ย ทั่วโลกนะฮะ ไม่ใช่ประเทศไทยประเทศเดียว โลกเนี่ยมันฆ่ากันโดยฆ่ากันทำไม มันก็ผลประโยชน์นั่นนะ ประโยชน์จาก ทุกอย่างนะเป็นผลประโยชน์หมดอะจะเป็นธุรกิจอะไรก็ตามฮะ มันก็ต้องหาหมอผี
หมอ
ส่วนใหญ่อะ
หาหมอพี่แล้วค่ะ
ใช่ ทำให้คู่ต่อสู้มีอันเป็นไปอะไรประมาณเนี้ย
หมอหมอรักษาตับไตไส้พุงไม่ได้ใช่ไหมคะหลวงตา
ไม่ได้
ต้องหมอผีอย่างเดียว
ต้องหมอผี ต้องเรียนศาสตร์นี้โดยตรง
ยุคนี้จะไปหาหมอผีที่ไหนคะเนี่ยหลวงตา
โอ้เยอะฮะ มีเยอะอยู่พอมีอยู่ฮะ จะเรียนไหมล่ะ เรียนเป็นหมอผี มันไม่ใช่เรียนง่ายๆนะ มันต้องเข้าใจเรื่องของวิญญาณด้วยนะมันที่จะเอาวิญญาณมาใช้ได้อะ
แต่ชื่อไม่เพราะอะค่ะหลวงตา
เอาก็
ชื่อคำว่าหมอผีไม่เพราะถ้า
ก็ก็หมอผีไง
ถ้าเกิดว่าเราอยากเรียนเรื่องของวิญญาณแล้วแบบเรียนอยากเรียนรู้แต่ถ้าให้เรียกเขาว่าไปเรียนวิชาหมอผีคนจะไม่ไปเรียนนะคะหลวงตา เราจะมีชื่ออื่นไหมคะ
เขาก็มี เขาก็มีปกติเขาเรียกจอมยุทธฮะ
อ๋ออันนี้ค่อยน่าไปเรียนหน่อยคะหลวงตา
แต่มันแต่มันเป็นสายดำแค่เอง
จอมยุทธสายดำ
คือรับจ้าง
รับจ้างปราบผีโดยเฉพาะนะคะหลวงตา
รับ รับจ้างฆ่า ฆ่าผีฆ่ามนุษย์ บังคับผีแถวนี้มีโดนบังคับเยอะเนี่ย เหมือนกับคนโบราณที่เอาวิญญาณเข้าหม้อแหละอย่างนั้นแหละ คนในยุคนี้เด็กยุคนี้มันเชื่อไหมล่ะ จ้างมันก็ไม่เชื่อหรอก <laughs> คนที่เชื่อคือคนที่เห็นน่ะ คนที่ไปเรียน คนที่เห็นก็ทำ
หลวงตาคะแล้วถ้าเกิดเราจับพลัดจับผลูหมอผีไม่ถูกใจเราแล้วเขาจัดการเราเราจะป้องกันยังไงอะคะ
เขาเขา
เอาสมมติเราไปไม่ไม่
เขา
ไม่ถูกใจ
เรา เราไม่มีผลประโยชน์อะไรกับเขาเขาไม่ทำหรอก
เขาไม่ทำใช่ไหมคะหลวงตา
เสียของเขา
อ๋อหนูจะได้สบายใจค่ะ เพราะหนูอาจจะไป
ของเขาก็จะปล่อยเขาก็ต้องได้ เหมือนธุรกิจเนี่ย
อย่างพวกเรากระจิกกระจักไปเดินให้เขาหมั่นไส้เขาไม่เอา
โอ้ยเขาก็ไม่ทำหรอกนะ
อ๋อค่ะ
ไม่ได้อะไรเลย
โอเคสบายใจแล้วค่ะ
ยกเว้นเขาจะเล่นๆทำเล่นๆนะ
หลวงตาคะอานิสงส์ของการกระจายบทสวดนะคะ
โอ้อานิสงส์เยอะนะฮะ ผู้ที่กระจายเยอะนี่ อย่าลืมว่า ถ้าเขาสวดจริงๆจังๆเนี่ย บางคนไม่เกิดนะ
คนไม่เกิด
ใช่บางคนไม่เกิดเลย
คนกระจายก็ได้บุญเต็มๆเลยใช่ไหมคะ
อ้าวก็เกิดจากเหตุเกิดจากเราไง บางคนเขาก็เป็นผู้ที่เจ้าในอนาคตนู่นน่ะ เขาก็เห็นเราเขาสวดเขาสวดเรารู้สึก เบารู้สึกสบายรู้สึกเอามาเป็นประโยชน์ได้เนี่ย เขาก็เริ่มสวดสวดไปเรื่อยๆเขาอดีตเขาก็ขึ้นมาเรื่อยๆนี่ก็รู้เรื่องการเวียนว่ายตายเกิดเรื่องภพภูมิเรื่องพวกนี้เขารู้หมดค่อยๆรู้ไปเรื่อยๆเนี่ยเขาก็ตั้งความปรารถนา ไหนๆก็เกิดเกิดตายตายจะตั้งให้ใหญ่ไปเลย นี่เกิดจากเราหรือเปล่า มันเกิดจากเราอานิสงส์เกิดจากเรา
อานิสงส์เยอะมากเลยใช่ไหมคะหลวงตา
โอ้โห ไม่ต้องบอกนะมากกว่าสร้างวัดอีก มากกว่าสร้างวัดให้เต็มแผ่นดินอีก สร้างวัดยุคนี้กันเนี่ย มันก็สองพันปีก็จบเราไม่ได้แล้ว แต่สร้างคนมันไปเรื่อยๆไงมันจะเวียนว่ายตายเกิดไปกับเราเรื่อยๆไง ไม่สังเกตว่าหลวงตาทำไมต้องไปนู่นไปนี่ไปไม่หยุดอ่ะ ถ้าคิดออกก็สาธุนะคิดไม่ออกก็คิดคิด คิดเรื่อยๆกันแล้วกันนะ <laughs> อายุปู่นี้แล้วแปดสิบกว่าแล้วยังไปอยู่เลยเนี่ย เออ ไปทำไมล่ะ ถ้าไม่มีประโยชน์ไปทำไมล่ะ ก็อยู่นอนอยู่วัดไม่ดีกว่าแล้ว วัดไหนก็ได้ วัด วังเหนือก็ได้สบายสบาย
คืออานิสงส์สูงมากมหาศาลเลย
เยอะไกล ไม่ใช่ใกล้ๆ
แล้วเออการกระจายบทสวดเนี่ยจำเป็นต้องเป็นแต่พระภิกษุสงฆ์อย่างเดียวไหมคะ
โธ่ใครก็กระจายได้ มนุษย์ทุกคนน่ะเท่าเทียมกัน จะเป็นนักบวชหรือไม่บวชก็ตาม จะใหญ่จะเล็กจะรวยจะจนจะอะไรก็ตาม ไม่ได้ต่างกันหรอก คุณเกิดแล้วคุณก็ต้องตาย นะคุณตายแล้วคุณไปไหนคุณไม่รู้ถ้าคุณไม่ฝึกอะ ไม่รู้ว่ามนุษย์ในโลกเนี้ย
หลวงตา
ถ้าไม่ฝึกก็ไม่รู้ว่าตายแล้วไปไหน
หลวงตาคะแต่มนุษย์
มันก็จะวนเวียนตกภูมิไป เดี๋ยวก็ลงข้างล่างขึ้นข้างบนอยู่อย่างเนี้ยแหละ
แต่ว่ามนุษย์ก็ยังเชื่อพระภิกษุมากกว่าฆราวาสนะคะหลวงตา
มันไม่จริงมั้ง สมัยนี้ มันยากนะ ในอนาคตไม่รู้จะมีพระหรือเปล่า
ไปไหนอะคะหลวงตา
อ้าวสึกไง ไปวัดร้างไง คนเรียนกรรมฐานเขาก็เรียนกับเนี่ยเรียนกับรูปลักษณ์พระเนี่ยเรียนกับพระที่แจกไปนั่นแหละ
พระก็เลยสึกหมดเลย
อ้าวอยู่ทำไมล่ะ อ้าวโลกนี้ไม่แน่นอนนะมันเจริญแล้วเสื่อม ลองสงครามโลกเกิดขึ้นเนี่ยตัวเจ้าจะอยู่ไหม ไม่อยู่ไม่ กินกูก็ต้องสึกไป
ตัวเจ้าจีวรปลิวเลย
หากินหน่อย ใครจะไปทำบุญนะเออ ต่างคนต้องเอาชีวิตรอดใช่ไหม มันแน่นอนอะไรล่ะ เจริญแล้วเสื่อมอยู่แล้วไง พรุ่งนี้อะไรจะเกิดรู้ไหมเนี่ยมันก็ไม่รู้อีกอ่ะ ท่านทั้งนั้นเราต้องเตรียมตัวไง เตรียมตัวตายไง ตายแบบไม่ทุกข์ทรมาน ตายแล้วออกออกแบบนิ่มๆอ่ะ ไม่ใช่ออกแบบโอ้โหไม่อยากออก พูดทุกวันเนี่ย ตายเนี่ยมันยากกว่าออก ตายเนี่ย ยากกว่าเข้าคือเกิด เกิดมันง่ายกว่า แต่ตายนี่ไม่ใครอยากตายไม่เอาไม่มีหรอก มันก็ดิ้นรนจน บังคับไม่ได้ บังคับธาตุทั้งสี่ไม่ได้ ใช่ไหมเพราะมันเป็นแก่ชรา โดนของมีพิษของมีคมโดนโรค เราบังคับไม่ได้มันก็ดึงผลักเราออกนะ มันจะเจ็บไหม
เจ็บค่ะ
โอ้ ไม่รู้อ่ะ ที่พระพุทธเจ้าท่านสอนนะ ทุกข์คือสิ่งที่ทนไม่ได้ นั่นก็ทุกข์แท้ๆแล้วนั่นแหละ ต้องออกจากร่าง ใช่ไหมบังคับไม่ได้ คนสมัยนี้เขาเชื่อไหม
เขาเขาไม่ว่างค่ะหลวงพ่อ
อืมเขาเนี่ยมันไม่เชื่อ
เขาไม่
ให้มันมาพิสูจน์มันก็ไม่มาหรอก พระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นศาสนาพิสูจน์ได้นะฮะ มันไม่ต้องพิสูจน์ใครหรอกตัวเองเนี่ยแหละที่มันเวียนว่ายตายเกิดไม่มีที่สิ้นสุดนี่แหละ ในอนาคตเนี่ยท่านบอกมันต้องไปแบบนิ่มๆเกิดเกิดตายตายแบบนิ่มๆหมายถึงว่ากำหนดทิศทางในการเกิดได้ บางยุคมันกาลียุคเนี่ยเราก็ไม่ลงมาไง ใช่ไหม อ่าสุญญกัปเราก็ลงมายุควุ่นวายแล้วก็ลงมาเพราะเรา เอาบุญตอนเนี้ยชาติเนี้ย บันทึกบุญให้เยอะที่สุดอะ เท่าที่จะทำได้ บันทึกบุญก็มีอะไรมีให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาเจริญปัญญา ก็ยืนเดินนั่งนอนกินข้าวอาบน้ำก่อนนอนกับสวดมนต์ไปดี อารมณ์เสียก็กลับมานี่คือบันทึกบุญไง เขาเรียกว่ากรรมดีนั่นแหละใช่ไหม เราเกิดมาเราก็บันทึกแล้วกรรมอ่ะ ทุกลมหายใจเข้าออกอ่ะ จำความได้เนี่ยมันมาทางตาหูจมูกลิ้นกายจากรูปรสกลิ่นเสียงใช่ไหมล่ะที่เราเห็นมนุษย์ทั่วไปเนี่ย เวลาตาย มันก็ก่อกลับอ่ะ บันทึกที่เราไว้ในอดีตอ่ะ ชาติเนี่ยเวลาตายเรา ธาตุมันบีบ มันก็ ความรู้สึกไหนที่เกิดนะ มันก็ออกความรู้สึกนั้นนะ ถ้าเราฝึกล่ะ
เราก็ออกก่อนแล้วค่ะ
เราก็ออกก่อนไม่ให้มันบีบนะ ใช่ไหม
ค่ะ
ไม่ใช่ปวดหัว ปวดท้อง ทนตรงนั้นนะ ไม่ไปหาหมอ มันมันต้องไม่ทนปวดอย่างเงี้ย มันต้องไปหาหมอเอา เอาไอ้ที่มันเป็นพิษออก ถ้าไม่ไปก็ ออกจากร่าง มันมีสองทางนะ <laughs> จะออกจากร่างหรือจะเอาพิษออก เหมือนกัน เนี่ยเวลาสวดมนต์ภาวนาเนี่ยเขาสวดทำไมล่ะ เขาสวดเพื่อห่างจากความรู้สึกทางโลกไง สวดสวดเพื่อเป็นพระอรหันต์ อ้าวสวดทุกทีไกลจากกิเลสไหม
ไกลค่ะ
เมื่อวานนี้ก็พูดเนี่ย ไกลจากความไม่ดีนะกิเลสตัณหาอุปทานความไม่ดีทั้งหมดไม่มีเลย อยู่ อยู่กระแส บันทึกสายใยกับจักรพรรดิกับหลวงปู่เป็นสายใยด้วยนะ เออท่านมีโลกธรรมด้วย เอามา ใช้ชีวิตประจำวันก็ได้เลย
หลวงตาคะ
อ้าวก็ถูกแล้วสวดมนต์ดีก็ต้องสวดสวดไม่ดีไม่สวดทำไมล่ะ สวดแล้วต้องมาเป็นประโยชน์ไง ใช่ไหมหลวงพ่อท่านสอนเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดนะ สอนหลวงตาอย่างนั้นนะฮะ ท่านสอนไม่เชื่อใครด้วย ต้องใช้พิจารณาด้วย โดนเขาหลอก ทุกวันนี้โดนเขาหลอกเยอะ ใช่ไหมบางคนหลอกขึ้นเขาโน่นนะฝึกกรรมฐาน ธรรมะมันอยู่บนเขาเหรอ มันไม่ได้อยู่มันอยู่ที่ตัวเองนะ <laughs> ตัวเองมีขึ้นธรรมะเมื่อไหร่มันก็มีเมื่อนั้นน่ะ อยู่ในป่าในเขาในถ้ำที่ไหน
คือ
ไม่ต้องไปไหนหรอกมาเนี่ยมาเนี่ย มาอยู่เทวีเนี่ย
กิ้งไปกิ้งมาแถวนี้นะคะหลวงตาเนาะ
นะ ก็ถูกแล้วมาอยู่กับเทวีเนี่ยเทวี
คือหลวงตาจะกำลังจะบอกว่า ธรรมะมันอยู่ในใจเราเนี่ยแหละ
ถูก
มันไม่ต้องไปสรรหาใช่ไหมคะหลวงตา
ถ้าเราคิดดี ถ้าเราคิดดีพูดดีทำดีมันก็บันทึกความดีอ่ะ ใช่ไหม ไม่ต้องคิดยากเลย ใครมีอะไรถามบ้างเนี่ย รู้รู้หมดแล้ว แต่ยังไม่ได้ทำใช่ไหม บางคนก็ทำมั่งไม่ทำมั่ง
จะถามหลวงตาก็ตอบ
อ่ะ
ที่จะถามหลวงตาก็ตอบ
เอามีอะไรถาม
อยากจะถามเกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อ